สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม ดอกไม้ เล่นง่ายนะครับ แค่เอามารวมอย่างเงี้ยครับ เอามารวมเสร็จแล้วก็เอามารวมต่อไป อุ้ยไอ้บ้า เฮ้ย นี่ครับ รวมนะครับ อันนี้คือบอสนะ นี่ไงบอส มาแล้วครับ อะไรนะ ทีเดียว บอสกากมากครับ เพราะพลังโจมตีผมเทพมาก แล้วซึ่งตอนนี้จะรวมได้ จะได้เยอะเลยอะ ทำไมไม่โดน นี่ไง ได้เยอะเลย ตอนนี้ก็รวมได้เยอะเลยครับ โอเค ตอนนี้ อุ๊ย ได้ตัวใหม่แล้ว อุ๊ย น่ารักอะ รวมด้วยวะ ไม่รวมดีกว่า โคตรน่ารักเลยอะ รวมก็ได้วะ นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ กูซื้อดิ นี่ครับ อุ้ย น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ที่คุณได้ยินเสียงเหมือนทอดอะไรอยู่อันนั้นคือ แม่ผมกำลังจะทำมาม่าให้ผมกินอยู่ อร่อยด้วย โอเค แล้วก็มี อันนี้คือใช้ 500 เพชร มันจะทำได้ห้าครั้ง เดี๋ยว แล้วกดอันนี้คือคำว่าฟรีนะ ถ้ากดต้องกดโฆษณาจะได้ ไม่รู้เกี่ยวอะไร ลองกดดูเนาะ โอเค นี่ กดแล้วนะโฆษณา แต่ว่าอันนี้ถ่ายไม่ได้เยอะหรอก มาม่ามาแล้วนั่นน่ะ มาม่า แป๊บ เดี๋ยว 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 นี่ โอเค ผมมาแล้ว ไม่กี้ผมพูด เอ้ย นี่ไงได้แล้วครับ เอ้ย นี่ไง ผมได้เยอะเลยครับ โอเค โฆษณาได้แล้วมันโฆษณาไม่ได้อีกอะ นี่บอส นี่บอส เออ บอสใหญ่ ทำไมมัน โอ้ เนี่ยมันกากมากครับ มันกาก ผมแบบ มันไบรท์อะ แต่อันนี้จะไม่เปิดเผยหน้านะ เพราะว่าอันนี้ไม่อยากให้รู้ว่าใคร นี่ใครพูดอยู่ พูดแค่บอกอายุอะไรได้นะ อายุ 7 ขวบนะครับ อันนี้ผมอยู่เตาปูน สน.ประยุทธ์ จันทร์โอ <laughs> ประยุทธ์